สวัสดีจ้า มื้อนี้ไปสายพัทยาใต้บ่ ไปหาน้อง กำลังออกเดินทาง อันนี้ก็จักโมง เที่ยง เที่ยงครึ่งออกเดินทางไปฮอดนั่นก็จะประมาณบ่าย 2 หน่อยๆ ไปได้พ่อปอสิได้ไปเที่ยวทะเลเทื่อแรก มันสิคือน้ำพุงบ้านเฮาบ่
จักแล้ว
<laughs> แล้วก็แม่ๆ ลางคนเพิ่นอันถามหาพ่อปอเมื่อคืนนี่ งานมันอยู่ใกล้ๆห้องกันแล้วจ้ะพ่อปอเพิ่นก็เลยพัก หยุดพักผ่อนก็เลยให้แต่แคทกับพลอยไปเมื่อคืน ก็ขอขอบคุณแม่เพ็ญกับแม่พัดที่ให้ค่าน้ำมันค่าขนมค่ากาแฟพ่อปออาแคทแล้วก็อาพลอยด้วยจ้ะ จ้า เดินสายต่อหาน้อง อันนี้ก็รอพาพลอยไปซื้อของ เมื่อคืนนี่ก็ว่าอันสิมานอนนำแล้วก็ออกพร้อมกันบ่ ก็บ่ได้มา แต่ว่าเห็นอันครูไก่เพิ่นทายลงว่าไข้ขึ้นคันไข้ขึ้นแฮงก็ตอนแลงก็สิได้เอากลับมาเลย จนกว่าเพิ่นสิหายไข้จั่งสิให้ไปนำรถบัส เพราะว่าพ่อเพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็ห่วง เห็นลูกบ่สำบาย ที่แรกว่าสิมานอนนำพ่อก็หายห่วงเพิ่นว่าบ่ได้มาก็ห่วงคือเก่าบัดนี้ พ่อก็อยากเงียบๆเลยเว้าหยังก็บ่เป็นปานคนใบ้ <laughs> ได้แต่ยิ้ม
เว้านะ
เขิน เขินกล้องคือน้องปามถ่ายไปได้กันยังเขิน ดีบ่ดีน้องปามเว้าหลายกว่าซ้ำ โอ้ย เป็นตาแดดแท้แล้วมื้อนี้ก็เด้อ วันนี้พ่อปอเป็นคนนั่งมื้อนี้แค่เป็นคนละขับมื้อนี้ เมื่อคืนนี่อั่นแม่ FC เพิ่นมาหาหลายคนเนาะเพิ่นก็ถามหาพ่อปอไปไสพ่อปอไปไส ให้ว่าพ่อปอนอนอยู่ห้อง เพิ่นเมื่อย เมื่อยขับรถเมื่อยนั่ง แม่ FC ก็ซื้อขนมซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากบักหลาบักหลาย แนวกงแนวกินเหลือเพิ่นก็เอากลับห่อมาให้พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นก็กลับมาฮอดห้องบ่แม่นตี 2พู้นบ่เนาะเมื่อคืน พ่อก็นอนท่ากินข้าวเดะ อยู่ห้องมีแต่มาม่าต้มมาม่ากินแล้วแต่ว่าบ่อยู่ท้อง กลับมาน้องกลับมาก็ตื่นมากินข้าวคือเก่าตี 2คันแม่นบ่อยู่ก็เฮ็ดหยังบ่เป็น ไคอยู่แต่ว่าใต้ตึกเพิ่นมีร้านขายของ ขายขนมขายข้าวขายหยัง ไคอยู่ยังกล้าลงมาซื้อมาเบิ่งอยู่ บ่อยู่แต่เทิงห้อง หม้องไปอยู่ใหม่นี่ก็โอเคอยู่จ้ะได้ห้องแล้ว ไปอยู่ใหม่ มีบิ๊กซี มีโลตัส มีเซเว่น มีอิหยังแบบสะดวกสบายอ้อมๆเราเลยจั่งซี้นะ ถึงห้องสิแบบแพงแหน่แต่ก็โอเคล่ะจ้ะ อันนี้ก็รออาพลอยหายไข้หรือว่าอาพลอยก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว เหลือแหน่ก็แค่แบบคันๆคอกับเสียงยังบ่มาส่ำนั้น แต่ว่าก็พาเพิ่นมาฉีดยาก็ไข้ขึ้นอยู่ รอเพิ่นอาการหายดีก็เพิ่นก็สิไปหาเฮ็ดงาน หรือคันน้องแบบสิให้ไปเบิ่งไปอิหยังจั่งซี้ก็สิอาจเป็นแคทกับพ่อปอไปสองคน พลอยก็สิเฮ็ดงานท่าอยู่นี่จั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าเที่ยวนี้น้องทัวร์กรุงเทพหลายอยู่ กรุงเทพกับแถวศรีสะเกษ มื้อนี้พัทยา พัทยาก็พากันไประยองบ่ ก็อาจจะบ่ได้กลับมาห้องจ้ะตอนแลง ก็อาจสิพักแถวนู้นแล้วก็ไปงานเลยพร้อมน้องตอนแลง เพราะว่ามันเป็นเส้นสายเดียวกัน คันมาทางใกล้ๆหม้องพักเราจั่งซี้ก็ไคแหน่ เราก็ไปนู่นแล้วก็มาพักอยู่ห้องแล้วก็ไปหาน้องจั่งซี้นะ แต่คันบ่ได้มาจั่งซี้มันต่อกันจั่งซี้ก็คืออยู่พัทยาแล้วก็เลยไปงานเลย แล้วก็ไปหาห้องพักอยู่นู่น บ่นั้นก็พักอยู่พัทยาก่อนก็จั่งไปมื้ออื่นเช้า ประมาณนี้ โอเคจ้ะ อันนี้ก็มาอัปเดตว่ากำลังพากันออกไปหาน้อง ก็เดี๋ยวฮอดพู้นเราก็ต่อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บาย